โอ้ อ่าใช่ไหมเบคอนอ๋อใช่ไหมอ๋ออ๋อเออเมื่อกี้ไม่ใช่เบคอนนะผมคือนูบอ๋อโทษทีโทษทีเงย นั่นอะไรอ่ะนูบผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับทำไมเสียงเปลี่ยนอ่ะผมเพิ่งคิดได้ว่าต้องเปลี่ยนเสียง ว้าวนี่มันเครื่องเกมนี่หว่า โอ้เมื่อก่อนเนี่ยเราโคตรมันเลยนะบอกเลยว่าเราใจ เราว่ามันแปลกๆนะนูบ โอ้คิดไงเหมือนกันครับไม่ทันแล้วนูบ เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยข้างหลังบ้านเรานะครับใช่ครับจากคลิปก่อนนะก็คือติด top โลก <laughs> เรียบร้อย ซึ่งทุกคนตอนนี้เนี่ยคือบ้านเราตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้พัฒนามาไกลเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเงินของเราตอนนี้ สามพัน ล้านกับอีเวนต์ใหม่ครับใช่ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มมาอธิบายนะครับ <laughs> อัปเดตมีอะไรบ้าง บ้าแต่เล่นในนี้ครับ top โลกทุกคนแบบมันมากครับตอนนี้คือเงินเราแบบ <laughs> ล้นล้นซึ่งถามว่ายังติดอยู่ไหมนะครับตอนนี้เฮ้ยยังติดอยู่เฮ้ยจริงๆคือผมน่าจะอยู่ตรงอันดับเก้านะทุกคนนะซึ่งเนี่ยเงินเรามันยังไม่อัปเดตนะครับเงินเรา สามพัน ล้านแต่ว่าตรงนี้ยังขึ้นแค่ สองพัน ล้านนะทุกคนนะ เนี่ยเห็นไหม <laughs> อันดับสิบของโลกบ้าจัดนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันเรื่อยๆนะครับทุกคนแล้วก็อ่ะอีกสามสิบวิเนี่ยอัปเดตล่าสุดนะครับก็คือตู้ arcade นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมพาไปเล่นนะครับว่าเขาเล่นยังไงนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยอาจจะ lag นิดนึงผมเปิดไว้แบบประมาณสามล้านไอดีนะครับตรงนี้ครับผม <laughs> ในการที่จะฟาร์มอ่า lucky นะครับตู้แล้วก็เวลเนี่ยยังไม่เต็มสุดนะครับก็คือยังขาดอีกประมาณแบบสิบห้าตัวนะทุกคนถึงจะเต็มทางบ้านนะตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจัดกันเดี๋ยวเรามามามาพูดถึงอัปเดตก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยมาบอกนะว่าผมขาดอีกเท่าไหร่นะครับน่าจะอีกสองชั่วโมงทุกคนนะครับน่าจะตีห้าตีหกนะ <laughs> ถึงจะอัพเวลสองร้อยนะครับคือเวลสูงสุดนะครับเต็มทางบ้านนั่นเองอ่ะเรามาเล่นอีเวนต์กันดีกว่าซึ่งตอนอัปเดตเนี่ยเขาเนี่ยเขาจะให้เจ้าโล่นี้มานะครับแต่ว่าไม่พูดว่าให้ไม่ได้ครับต้องจ่ายด้วย Robux <laughs> ก็คือต้องใช้ mystery machine merchant merchant mystery merchant นะครับตรงนี้นะครับในการซื้อนะครับในส่วนของอะไรต่างๆนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็จะไม่มีให้ซื้อ หรือถ้าสมมุติตอนนี้แบบอัปเดตไม่ทันใครหลับหรือว่าใครไม่ทันจริงๆนะครับไม่มี Robux ตอนนั้นเราสามารถ spin ตรงนี้ได้นะครับโดยการเก็บยี่สิบนะครับเจ้าจอยสติ๊กนะครับซึ่งตอนนี้ผมมีเก้านะเก็บง่ายๆนะครับตาม map เนี่ยเขาก็จะ drop นะครับทุกคนซึ่งมีโอกาสได้เจ้าโล่เนี่ย ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโล่เขาชื่อว่าเจ้าชิวเวฟชิวนั่นเองนะครับแน่นอนครับชิวชิวเวฟป้องกันครับผมป้องกัน tsunami และดูครับผมมีกี่อัน <laughs> ผมเติมอันแล้วไม่รู้กี่บาทน่าจะร้อยบาทมั้งไม่รู้ไม่รู้ผมรีบเติมมาทุกคนเรียกได้ว่าเติมไม่คิดชีวิตตอนนั้นจำไม่ได้แล้วราคาเท่าไหร่ผมเติมมาล้นอะเฮ้ยเนี่ยล้นมาอันหนึ่งอะ <laughs> ล้นเกินซึ่งถามว่า wave shield เนี่ยมันกันได้ชิลได้จริงไหมดูแล้วโอ้โหเออชิลไหมอ้าวตายเหมือนเดิมใช่ครับผมก็เลยต้องซื้อหลายอันครับ <laughs> เมื่อเรา combo อันแรก อันที่สองมา ไม่ตายครับ เป็นไง เป็นไง เราวิ่ง <laughs> วิ่งชิว จริง ๆ ใช้แค่ หก อันก็ได้นะ อีกตัวหนึ่งเป็นตัวเอาไว้ duplicate อ่ะผม อันนี้เป็นตู้ dupe แล้วกันผมเรียก แต่ว่าเป็นตู้ arcade นะทุกคน ซึ่งความสามารถก็เหมือนกับตู้อื่นๆนะทุกคน แต่ว่าจะมีโอกาสติดนะครับ เจ้าสถานะใหม่นะครับ คูณ สี่ เก่งกว่ามันนี่แล้วก็เก่งกว่ายูโอนะครับ เก่งมันนี่นี่ สามจุดเก้า นะทุกคนนะ ก็คือแบบเก่งกว่านิดเดียวจริงๆนะครับทุกคน ก็เลยแบบโอเคก็เป็นแค่ตู้อันหนึงนะครับที่จะสามารถ dupe ได้ แต่ผมยังไม่รู้ละเอียดนะครับ อ๋อเขามีโอกาสได้ตัวใหญ่มากขึ้นด้วย ใช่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  <laughs> เป็นแบบอัปเดตที่เวอร์จัด เอาเฮ้ยผมเปลี่ยนชิวแล้วนะ เอานี้เกม bug ครับพี่ <laughs> เกม bug ครับจาน ประมาณนั้นจะมีตัวใหญ่ด้วยนะครับ แบบคูณ หนึ่งจุดห้า อะไรเงี้ยทำให้ตัวเล็กลงได้ด้วยนะครับ <laughs> แปลกจัด ตัวเล็กลงนี่คืออ่อนดอยลงนะ อ๋อ ถ้าถ้าชิวนี่คือถ้าไม่ลุกขึ้นเนี่ย เปลี่ยนโล่ไปก็เท่านั้นเนาะ โอเค นี่คือเพิ่งรู้เลย แล้วก็จะมีอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็น ticket เห็นไหมทุกคน ticket สีทองตายละ <laughs> มันเก่งไหมเนี่ยสรุป เอาไว้แบบเผลอๆตอนพลาด ticket สีทองเนี่ยสามารถไปที่ห้องลับนะครับ ห้องลับได้นะ โอ้ย ห้องลับเนี่ยถามว่าอยู่ไหนนะครับ เขาจะอยู่ตรงแถวๆนี้แหละ เนี่ยแถวๆตู้เขตนี่จะมี trigger อยู่นี้นะครับ หรือว่าตั๋วนั่นเองนะครับ จะมีให้เราเนี่ยเข้าไปได้ โอ้ยนี่เป็น lucky แบบหมี lucky นี่มีประโยชน์มากทุกคน นี่ไม่ตายครับ <laughs> มีประโยชน์มากเลยอ่ะเดี๋ยวผมสุ่มให้ได้แบบหมีตัวใหญ่สักตัวได้ไหมโอเค เวลลดลงนิดนึงด้วยนะครับ อันนี้หมีใหญ่หรือเปล่า ไม่ใหญ่นะทุกคน มีโอกาสได้หมีใหญ่มากขึ้นนะครับ เป็นอัปเดตประมาณอ่าประมาณนี้นะทุกคน กันไม่ได้ <laughs> ตายอยู่ดีอ่ะเดี๋ยวผมพาเข้าไปทัวร์หน่อยนะครับสำหรับเจ้าตู้ไอ้เจ้าห้องลับ อาจจะพูดมึนๆหน่อยนะครับ ผม stream มาเก้าชั่วโมงแล้ว แล้วก็เล่นแบบกำลังเดือดๆกับอ่า top โลกนะ top โลกต้องใช้สมองมาก ผมเบลอมาก และอ่ะวันนี้อาจจะอ่าอัปเดตเนี่ยอาจจะอธิบายเร็วนิดนึงนะทุกคน เพราะเดี๋ยวเราจะต้องกลับไปอัพบ้านนะครับ ให้ทัน top โลกนะ ไม่งั้นผมตกอันดับแน่นอนนะครับ <laughs> ตอนนี้อันดับสิบอยู่ถ้าจับอยู่คงคงเนี้ยสิบเก้าแปดเจ็ดนะครับอ่าจะอยู่คงนี้อยู่ตลอดอ่ะข้างในก็เป็นห้องลับนะครับที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ เนี่ยทำอะไรไม่ได้นะครับ เป็นห้องแบบว่าพักผ่อนนะทุกคนอ่าเป็น hangout นะ เอาไว้แบบปาร์ตี้ปาร์ตี้กันแต่ว่ามีตู้หนึ่งที่สามารถใช้ ticket ได้นะครับ นี่คือเขาบอกว่าใช้สาม ticket สีทองตรงนี้ครับทุกคน ซึ่งถามว่าเขาหาจากไหนไม่ยากครับ เราวิ่งหาทั่ว map ได้เลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็คือไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ว่าผมเก็บได้แค่อันเดียวนะครับ <laughs> โอ้โห มันไม่ยากกี่โมงเนี่ย อ๋อ นี่ครับติด dupe ด้วย เป็นไง เป็นไง <laughs> ติด dupe ด้วยสองตัว dupe ไม่ตัวใหญ่เนาะ โอเค ไม่ได้ตัวใหญ่ ซึ่งตัวใหญ่ถามว่ามันเก่งขึ้นไหมมันเก่งขึ้นประมาณถ้าคูณ หนึ่งจุดห้า ก็เก่งขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ถือว่าค่อนข้างโกงนะ <laughs> ถือว่าเก่งขึ้นมากนะครับถ้าเก่งถ้าใหญ่ขึ้น หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดหนึ่ง เนาะก็เก่งขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างงี้ก็ถือว่าเก่งขึ้นเยอะอยู่ระดับหนึ่งเลยนะถือว่าน่าจะเป็น meta ใหม่นะครับถ้าอยากติด top โลกต่อผมต้องหาตัว ตัวใหญ่นะ โอเคต่อจากนี้อาจจะต้องหาตัวใหญ่ <laughs> ป้องกันทัน <laughs> นี่แหละความเก่งของชิลทุกคนโล่ผมดีนะผมเติมมาเยอะด้วยทุกคนนะครับนี่สไลด์เป็นไง <laughs> เท่ปะล่ะเท่ปะล่ะสไลด์ลงตรงนี้ครับ ห้อง วี ไอ พี พอดี กระโดดดึงไป <laughs> วี ไอ พี พอดีโอ้ยเรียกได้ว่านอนสบายแล้วก็สับมาแรกครับ cooldown เสร็จแล้วอ๋อแล้วก็ชิลเนี่ยผมเรียกอธิบายครับทุกคนอ่ะชิลเนี่ยเขาจะมี cooldown แต่ละอันด้วยนะต่ำสุดน่าจะสามวิสูงสุดคือสิบกว่าวินะครับสิบสองวิอันนี้ผมได้น้อยสุดเนี่ยคือห้าวินะครับ <laughs> cooldown ได้รัวๆทุกคนกระโดดไปดึงนี่ลงแบบชิวๆ <laughs> มีประโยชน์สุดๆนะครับแล้วก็อ่ะเดี๋ยวผมหาให้ดูนะครับเจ้าส่วนของกระโดดกระโดด โอเคเข้า วี ไอ พี พอดีอ่า ticket สีทองนะครับทุกคน กระโดดลงไปลงไปอ่าเนี่ยทุกคน <laughs> มีประโยชน์สุดๆเจ้ารอดนี้โอ้ทุกคนอยากให้ผมแจกไหมมันเหลือๆนะผมเติมมาเยอะเกินนะ <laughs> มันมันเผื่อเกินนะครับตอนแรก panic นะครับว่าเอ้ยมันมันพอหรือเปล่าสรุปมันเกินโอ้เสีย Robux ฟรีไปดีพันพัน Robux ได้มั้ง <laughs> เสียดายเหมือนกันโอเคอ่าไม่ทันก็คือเนี่ย ticket สีทองก็คือโอ้โหหายากนะเฮ้ย ผมพูดไปเล่นไปมันหายากมากเลย คือมันจะ drop อันใหญ่มากนะ ticket สีทองเนี่ยจะเป็นเหรียญอันใหญ่ๆเลยนะครับ โอ้ยโหเราวิ่งช้าเนี่ย เดี๋ยวต้องไปอัปเกรดวิ่งนะครับอ๋อผม rebirth ไปด้วยอัปเดตใหม่นะครับมี rebirth หนึ่ง rebirth นะครับผม rebirth เพื่อจะเอาเงินนะครับตาม top โลกให้ทันแค่นั้นเองนะครับ <laughs> แล้วก็เพิ่มช่องด้วยนั่นแหละดีมากอ่าแล้วก็สถานะใหม่เกมเมอร์ครับอย่างที่บอกไปนะครับเก่งกว่ามันนี่นิดหนึ่งแล้วก็นอกจากนี้นะครับเจ้าห้องลับที่ผมยังไม่รู้นะครับว่าเก็บ trigger สามอันเนี่ยสุ่มแล้วได้อะไรของ rare ขนาดไหนครับเดี๋ยวเราอ่ะเดี๋ยวผมพยายามหาให้นะทุกคนนะหาแป๊บหนึ่ง ต้องมันมาต้องตอบบ้างสิใช่ไหม อ่ะไปครับ <gasps> นี่ครับ trigger ใหญ่มาก อ๋ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งชนสิ อือ cap ก่อน cap ก่อนปกคลิป อือหือกำลังพูดปกคลิปตายเลยครับ <laughs> โถ่อย่าเพิ่งมาชนกับ trigger ใหญ่มันจะหายไปเนี่ยมันอย่าเพิ่งหายนะ โอ้ขอถ่ายกับปกคลิปหน่อยเออสวยๆสวยๆเอ๊ะเก็บมาแล้ว <laughs> เก็บมาแล้วไม่เป็นไรได้หนึ่งรูป ประมาณนี้แล้วก็มีห้องลับครับอ่ะเดี๋ยวผมพาทุกคนถ่ายห้องลับนี่ห้องลับตรงนี้ครับ <laughs> อัปเดตนี้ถือว่าโอเคนะแล้วก็มีให้สุ่มตรงนี้ก็ถือถือว่าแบบเยี่ยมยอดนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวหมดอีเวนต์นี้ผมต้องรีบไปซัด top โลกต่อ <laughs> รีบอันนี้คือรีบสุดแล้วนะโอเค แล้วก็อีกนิดนึงแล้วกันเราลองสุ่มให้ทุกคนได้อันใหญ่ก่อนดีกว่า อันใหญ่มาหน่อยเถอะอันใหญ่ไม่มาเลยอะทุกคน <laughs> เดี๋ยวผมพาไปดูอันใหญ่ผมเคยได้แล้วเออใช่ทำไมไม่พาไปดูอันใหญ่เลยเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูแต่ว่า นี่โลครับถ่ายห้องลับก่อนประมาณนี้อ๋อนี่มันห้องลับที่แบบ <laughs> ที่เป็น Easter egg ที่น่ากลัวปะอ๋อเจอแล้วครับ โอ้โหแย่ในที่สุดเจอแล้วเฉลยสักที โอ้ยชนหัวแตก แต่ว่าไม่ไม่ตายนะครับ <laughs> เราไม่กลัวคลื่นอีกต่อไปตอนนี้โอเคงั้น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 หวังว่าจะได้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ติด dupe ครับสามตัวแล้วตอนนี้ แต่ว่าตัวใหญ่ไม่มาเลยอ่ะ หา trigger ก่อน <laughs> อ่ะแต่ว่าหา trigger ก่อนเพราะตอนนี้เหลือหนึ่งนาทีเดี๋ยวทุกคนดูกันไม่ครบนะเดี๋ยวถ้าไม่ครบเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวชั่วโมงต่อไปเดี๋ยวผมค่อยมาอัดคลิปอีกทีก็ได้ครับจะได้ครบๆเนาะ โอเคนี่เป็นไงมีประโยชน์จัดโล่นี้อ๋อแล้วก็มี skin บ้านใหม่ด้วยครับเดี๋ยวค่อยรีวิวกันเนาะนี่ครับ เป็น skin บ้านที่มาจากไหนเดี๋ยวผมบอกอีกทีนะครับทุกคนโอเค trigger มาหน่อยเถอะ trigger เอามาวิ่งเร็วหน่อยไหม speed ครับชนไปเลย นี่เป็นไงทำไมไม่ตายเนี่ยรอบนี้ <laughs> ปกติต้องตายเฮ้ยหรือว่าเฮ้ยนั่นนั่นสีทองสีทองสีทองผมขอหน่อยได้ไหมผมขอหน่อยได้ไหมสี่สิบวิชนเลย โอเค <laughs> ชนอีกชนอีกลุกขึ้นมาชนอีกเออชนเลย ลุกขึ้นมาชนอีก โอ้ชนอีกตาย <laughs> มารัวเกินก็ตายพี่โอ้โหถึงจะมีเยอะก็เถอะอ๋อรอบหนึ่งมาแค่รอบเดียวมั้ง นะครับดูดิ โอเค โอเคโอ้โหดู <laughs> เราฝ่าพื้นฝ่าคลื่นลงไปเลยอะดูดิโลกคือแบบคูดาวรัวๆครับสวยมาเถอะมาเถอะมาเร็ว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 ไม่ทันแล้วเนี่ย มาไม่ทันแล้วเนี่ย ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นก่อนโอ้ สีทองผมหาได้แค่อันเดียวเอง ต่อรอบเดียวอะ โอเคชั่วโมงหน้าอาจจะต้องเจอกันใหม่ครับอีกแปดวิหมดแล้ว <laughs> ห้องลับยังไม่ทัวร์เลยว่าต้องใช้เงินสีทองตรงนี้ทำอะไรได้บ้าง โถ่ย โอเคทุกคน <laughs> see you อีกรอบครับอีกหนึ่งชั่วโมง <laughs> นะครับยังไม่ครบโอเคงั้นต่อจากนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปซัด top โลกต่อเดี๋ยวขออนุญาตไปอัปเกรดบ้านอ๋อก่อนจะไปก็เดี๋ยวอัปเกรดบ้านก็คือตอนนี้บ้านเรานะครับชั้นล่างเนี่ยเห็นไหมทุกคนคือแบบขั้นสุดหมดแล้วนะเวลสองร้อย <laughs> ติด lucky เจ้าตัวนี้ด้วยนะครับก็คือตัวสุดก็คือทั้งหมดนี้อ่าแท็กเตอร์จะต้องเปลี่ยนนะครับแท็กเตอร์เปลี่ยนหนึ่งตัวหนึ่งตัวที่ต้องเปลี่ยนนะสองตัวต้องเปลี่ยนสามตัวต้องเปลี่ยนสี่ตัวต้องเปลี่ยนห้าตัวหกตัว เจ็ดตัวครับสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบตัวต้องเปลี่ยนนะครับ <laughs> ยังต้องเปลี่ยนอีกเยอะทุกคนเพราะฉะนั้นอีกประมาณสองชั่วโมงประมาณนั้นนะครับถึงจะครบทางบ้านนะครับแบบฟูฟูซึ่งเราจะใช้เจ้าตัวในส่วนของสีม่วงกับยูโอนะครับเนี่ยยูโออ๋อเดี๋ยวผมพาไปดูตัวใหญ่ด้วยอ่ะไม่ใช่ยูโอเจ้าเอเลี่ยนนะครับประมาณสามรอบนะสามชั่วโมงก็เช้าพอดีนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วก็ส่วนของตัวใหญ่ก็คือเจ้าตัวนี้ครับ <laughs> ตัวบิ๊กเบิ้มมากเห็นไหมโอ้ แต่ว่านี่คือเวลยังไม่ตันนะคือตัวนี้ใหญ่เท่าไหร่นะทุกคนเดี๋ยวเช็คแป๊บ ใหญ่คูณแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ย หนึ่งจุดสาม เล็กๆนะครับ <laughs> หนึ่งจุดสาม ยังใหญ่ขนาดนี้ถ้า หนึ่งจุดห้า หรือว่าคูณสองคูณห้าเนี่ยจะเป็นยังไงแนวบ้าจัดนะครับตู้นี้แต่ผมไม่รู้ว่าถ้าผมใส่ lucky ลงไปเนี่ยเขาจะเปลี่ยนสถานะอื่นไหมเดี๋ยวทดลองกันใหม่นะครับโอเค see you ทุกคนบ๊ายบายโอเคใกล้มาแล้วครับคือเมื่อกี้มันเป็น money ด้วยทุกคนใช่ครับผมตอนนี้คือผมรอจนถึงตีห้าครับ <laughs> สองชั่วโมงติด ผมไม่รู้ว่าผมโปรโมทยังนะผมลืมไปแล้วสองชั่วโมงก่อนผมพูดอะไรบ้างนะครับ เอาเป็นว่านะครับร้านที่ iuccc Shop นะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ มีตัวทั้งหมดนะครับเกมนี้เกมอื่นเก้าเก้าคืน Blox Fruits เนี่ยมีหมุดนะครับผมฝากหน่อยแล้วกันนะครับลิงก์ใต้ description ได้เลยนะจ๊ะโอเคไปไปกันต่อนะครับซึ่งตอนนี้ก็อัปเกรดใกล้เต็มแล้วนะครับบ้านเราเดี๋ยวจะมีคลิปอ่า top โลกให้ดูกันอีกทีนึงนะครับทุกคนเดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> ไม่ spoil แต่ผมขอ spoil นิดหนึ่งคืออันนี้มันเวลอะไรเนี่ย <laughs> ทำไมเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบหกคนเดียว คนอื่นเวลสองร้อยเอาไปใส่ตู้มานี่มานี่มานี่อืมลาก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 เอเลี่ยนมาแบมแบม โอเคเสียตังค์เล็กน้อยเสียดายนะเสียตังค์ไม่ได้นะครับเสียตังค์แล้วเดี๋ยวมีปัญหานะครับ <laughs> top โลกหายนะครับโอเคคือตอนนี้ผมทำหลายอย่างพร้อมกันมากนะครับหลายคลิปแล้วก็ต้องคุม top โลกไว้ด้วยตอนนี้ก็อันดับแปดอันดับแปดอันนี้ยังไม่ได้ reset ตัวนะครับเรามีเงินอยู่เจ็ดล้านล้านเนี่ยน่าจะอยู่สักอันดับห้าแล้ว <laughs> อันดับหกสิว้าวไปเริ่มไกลนะครับมั่นใจว่าต้องมันแน่นอนนะครับเร้าใจแน่นอนนะครับ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวไปว่ากันนะครับเรื่อง top โลกนะครับที่จะสูงกว่านี้หรือเปล่าไม่รู้ไม่บอกหรอกเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะครับเดี๋ยวรออัพให้เต็มก่อนเราถึงจะรู้นะครับว่าบ้านเราเนี่ยจะไป top โลกได้ขนาดไหนเชียวนะครับโอเคโอเครุ่นมารุ่นมารุ่นมาโอเคสี่สิบวิตรงนี้ผมคิดว่าผมจะลองเสี่ยงนะครับเอาเจ้าตัว lucky เนี่ยที่ติดสถานะ lucky สุดโหดเนี่ยเอาไปใส่ตู้ตรงกลาง <laughs> อยากรู้ว่ามันจะเปลี่ยนสถานะ lucky ผมไหมถ้าไม่เปลี่ยนนะครับทุกคนผมจะสามารถ dupe เจ้าตัวเงินตรงนี้ได้นะครับ <laughs> นะแบบนี้คือหวานเจี๊ยบแน่นอนนะฮะ เออเหลือเวลาอีกสิบวิผมไปรอเลยแล้วกันนะครับไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะเก็บเจ้าเหรียญตานะครับที่เราค้างคากันไว้นะครับแล้วก็ส่วนของบ้านลับนะครับว่าข้างในมีอะไรกันแน่และถ้าเราเก็บเหรียญตาครบเนี่ยสุ่มตัวเคนเนี่ยเขาจะได้อะไรที่ special นะครับผมก็ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันก็ต้องลองดูโอ้ยลืมไปว่าต้องเตรียมโล่ต้องเตรียมโล่ อืมลืมเลยลืมเลยเตรียมโล่ไว้เยอะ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  เอออันนี้อันนี้อ่ะ <laughs> โล่ห้าชิ้นเอาดิ ชนได้หมดอะเอาดิอือเป็นไงลุกขึ้น อือเป็นไงลุกขึ้น อือเป็นไงลุกขึ้นอือเป็นไงผมว่าเอาโล่เล็กเอามาชิ้นแรกๆดีกว่า โอเคประมาณนี้ โอ้ขับเลยเลย <laughs> โล่อย่างโกงเลยชอบจัด เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวทำไมมันมันเปลี่ยนเอเลี่ยนผมอ่ะเมื่อกี้เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะ เอเลี่ยนผมเมื่อกี้มีกี่ตัว เฮ้ยมันเปลี่ยนเป็นตัวอื่นนะทุกคน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ๋อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอ๊ะ <laughs> มันเปลี่ยนให้เป็นรถแทรกเตอร์โอเคอีกทีเพื่อความชัวร์ นะไม่ชัวร์เท่าไหร่ โอเคส่วนข้างในนี้นะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีนึงนะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรโอ๊ย ฮ่าดีวาย lucky block โอเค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  โอเคโอเค <laughs> <laughs> ดีวายเหรอ โอ้โหกล่อง มันใส่กล่องได้ไหมตัวเขียนใส่กล่องได้หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย เออนี่โอ้โห ticket สามอันเรียบร้อยเรียบเรียบร้อยโอเคดิเห็นไหมความดีของโล่เนี่ย คือมันสามารถใช้ในกรณีสุกฉุกสุกสุกทุยฉุกเฉินได้นะครับให้เราไม่ตายเนี่ยโอเคแต่ว่าแบบนี้ผมว่าหลบดีกว่านะหลบดีกว่าหลบดีกว่าใส่ตู้ได้ไหมใส่ตู้ได้ด้วย <laughs> ตู้ เอามาเป็นไรอ่ะ ดีวาลักกี้บ็อกเวลที่โหดกว่าเหรอ ฮะ อืมไม่รู้ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวลองใส่ใหม่นี่ครับ ได้มาสอง สองสองอะ สอง Robux ครับไอ้นี่คือต้องใช้ Robux ซื้อทุกคนซึ่งผมซื้อมาอ่ะอย่างที่บอกนะครับผมซื้อโล่ใช่ไหมผมซื้อเกินนะ <laughs> เติมเกินไปนิดนึงนะครับเหลือๆแล้วไม่รู้ทำอะไรได้แค่เนี้ยโอ้ <laughs> เติม Robux ดีกว่า เล่นตั้งนานให้สอง Robux เราเอาเอเลี่ยนไปใส่อีกรอบสิ เนาะ อ่ะแปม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  นี่ก็ไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยเมื่อกี้แสดงว่าโชคไม่ดีครับ เปลี่ยนเอเลี่ยนเป็นตัวธรรมดาเฉย โอเคได้รู้เรียบร้อยนะครับว่าว่ามันมันเป็นยังไงนะครับคือถ้าสมมติไอ้นี้คือโล่เนี่ยเวลาเราล้มเนี่ยเรากด space bar เพื่อลุกขึ้นได้นะครับทุกคน ก็คือ ไม่ต้องนอนลงไปนะครับถ้านอนลงไปเนี่ยอาจจะแพ้ได้เนี่ยเราลุกขึ้นแบบรัวๆได้เลยนะครับเนี่ยแล้วก็ cooldown ได้รัวๆ <laughs> อย่างโกงเลยโอเคผมไม่กลัวละ <laughs> ผมไม่กลัวคลื่นอะดูทุกคนโอ้โห เมามันจัดเมามันจัด <laughs> เฮ้ย cooldown ไม่ทันครับ <laughs> ผมว่าเราเอา cooldown เร็วมาอยู่ข้างหน้าอันนี้อยู่นี่อันนี้อยู่นี่อันนี้อยู่นี่อ่ะแบบนี้ดีกว่านะ <laughs> เมื่อกี้ cooldown ไม่ทันเฉยห้าอันห้าชิ้นน่าจะพอนะหรือว่าถ้า make sure คือโล่หกชิ้นนี้น่าจะไม่มีวันตายกับคลื่นนะครับทุกคนว้าวอย่างโกงนะครับ อุ้ยมันจัดเลยอัปเดตนี้ อืมผมก็ซื้อมาแบบ อย่างบ้านะ <laughs> ซื้อมันล้นเลยดูดิมีอีกสามอันนะที่ไม่ได้ใช้นะครับล้นจัดใครอยากได้ก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับอาจจะแจกก็ได้นะครับโอเคใส่เจ้าส่วนของ ดี วาย เข้าไปอีกดิ เดี๋ยวถ้าเราใส่ ดี วาย อ่ะใส่เป็นเอเลี่ยนแล้วกันนะเอเลี่ยนอีกทีหนึ่งดูดิ อ๋อมันไม่ได้ครับมันใส่ได้แค่อย่างเดียวอ๋อไอ้ตู้นี้คือใส่ได้แค่ชิ้นเดียว โอลี่นะครับใส่ได้แค่อย่างเดียวครับสำหรับตู้นี้นะเฮ้ยมันใช้เงินเยอะด้วยดีกว่า <laughs> เรื่องอะไรเรื่องเงินเงินเนี่ยผมรู้สึกวันๆแน่อยากติด top โลกนะครับไม่ใช่อะไรใช้เงินเปลืองไม่ได้นะครับแปม โอเค โอเคโอเค <laughs> ยืนตรงนี้ได้เลยเอเลี่ยนเราเปลี่ยนไม่เปลี่ยนสถานะนะ คือสถานะยัง lucky เหมือนเดิมนะทุกคนนะโอเคยืนตรงนี้เอาดิเอาดิชนอะชนดิ <laughs> ผมชนหมดแล้วเอาดิเอาดิอืมลุกขึ้นต่อกด spacebar รัวๆครับ กด spacebar รัวๆเออนี่เป็นไง <laughs> ไม่ตายแล้ว นี่ โอ้โห ไม่เปลี่ยนสถานะจริงครับทุกคนไม่เปลี่ยนจริงๆ นะไม่เปลี่ยนจริงๆนะทุกคน โอเคคือนอกจาก top โลกนะครับตอนนี้คือเราอยู่อันดับเก้าเหมือนเดิมเนาะใช่ไหมต้นคลิปคืออันดับที่เท่าไหร่นะ <laughs> นะมันก็ผันผันแปรเรื่อยๆนะครับทุกคนเราก็ยังมีเจ้าส่วนของเครื่องนี้แล้วก็ merchant ที่จะสุ่มของรัวๆเนาะโอ้ วี ไอ พี บวกเฮ้ยเนี่ยผมต้องการนะผมยังไม่เคยมีอ่ะวะ <laughs> ชิวแบบ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ชิวแบบ หนึ่งพัน ครั้งฮะคืออะไรอ่ะเฮ้ยชิว หนึ่งพัน คูณ หนึ่งพัน แล้วมันต่างจากตรงนี้ยังไงอ่ะอ่ะ what <laughs> นี่คืออะไรอ่ะ cooldown ห้าวิผมว่านะมันก็ไม่ต่างจากอันนี้หรอกนะอย่าเพิ่งเสีย Robux เลย <laughs> มันไม่ได้แบบป้องกันตลอดเชื่อผมเชื่อผมอย่าไปเสีย Robux เลยครับอ่ะคอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่าเจ้า shield อันของแอดมินเนี่ยมันป้องกันตลอดไหมถ้าป้องกันตลอดเดี๋ยวผมจะมาซัดให้นะครับเดี๋ยวมาจ่าย Robux ให้ดูกันนะครับโอเคประมาณนี้เนาะแล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับแล้วก็อันนี้ก็สุ่มก็ไม่น่าจะได้อะไรดีนะครับแล้วก็อัปเดตนี้ก็ประมาณนี้นะครับครบเรียบร้อยนี่ฮะถือว่าดูกันหมดครบจบนี่ครับในคลิปนี้ครบทุกอย่างเนาะโอเคบ้านใหม่ของไอเทมใหม่แล้วก็อันนี้ฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าแอดมินจริงหรือเปล่าถ้าจริงเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาพร้อมกับบ้านใหม่เลยนะครับบ้านใหม่ที่ <laughs> ได้มาตอนอัปเดตทุกคนนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ See you ครับผมบ๊ายบาย